โปรโมชั่นที่ดีที่สุดเด็ดที่สุดกับดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สวัสดีค่ะ นุชชี่นิสสันค่ะ จากโชว์รูมชอนิสสันเอราวัณศาลายาค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับนิสสันเทอร่าคันนี้นะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆที่วันนี้เรานำมามอบให้กับลูกค้าเลยค่ะ ส่วนโปรโมชั่นจะเป็นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ ตอนนี้เราไปดูรอบรถกันก่อนเลยค่ะ เราก็มาดูกันที่ตัวรถเลยนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้าใหญ่ขึ้น เป็นกระจังหน้าแบบ V-Motion นะคะ แล้วก็จะมีลวดลายสีเงินเงินตรงด้านนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนด้านข้างมาที่ตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Cross แอล อี ดี สี่ ดวง มีไฟ Daytime Running Light แล้วก็ด้านล่างของเรานะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกสวยๆ เป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะ ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์ สี่ จุด ทำหน้าที่เกี่ยวกับระบบความปลอดภัย เตือนก่อนการชนด้านหน้านะคะ แล้วก็เตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน ทีนี้เราก็มาดูล้อลายล้อแม็กกันบ้างนะคะ ล้อแม็กอันนี้นะคะ จะเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นิ้วค่ะ มาด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นกระจกมองข้าง สีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตรงนี้ทางด้านนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกล้องมองภาพรอบทิศทางค่ะ กระจกด้านนี้นะคะ จะเป็นกระจกพับเก็บอัตโนมัตินะคะ ทีนี้เราก็มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ นิสสันเทอร่าของเราติดตั้งสปอยเลอร์หลังให้ลูกค้าสวยๆแบบนี้ทุกรุ่นเลยค่ะ เป็นอุปกรณ์ติดตั้งที่มาพร้อมกับตัวรถจากโรงงานเลยค่ะ แล้วก็ด้านบนหลังคาลูกค้าจะเห็นเป็นเสาครีบฉลามแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเหมือนกันค่ะ ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติม มาด้านไฟท้ายรถกันบ้างนะคะ ก็คือจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ที่เห็นเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ สี่ จุดให้กับลูกค้าเหมือนกัน นิสสันเทอร่านะคะ จะเป็นประตูท้ายเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ โดยการใช้เท้าเตะเซ็นเซอร์ค่ะ เรามาลองดูกันนะคะ โอเค ทีนี้เรามาลองปิดกันค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็มาดูภายในกันบ้างค่ะ เริ่มจากที่พวงมาลัยก่อนเลย พวงมาลัยนะคะ จะเป็นทรง D-shape สวยๆ จับกระชับมือแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยทั้งสองข้างนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย มีระบบ Cruise Control ให้ด้วยค่ะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ทีนี้นะคะเราก็มาดูหน้าจอกันบ้าง ถึงกับต้องว้าวกันเลยค่ะ เพราะว่าหน้าจอของ นิสสันเทอร่า ใหญ่มาก มีขนาด เก้า นิ้วนะคะ คือหน้าจออันเนี้ยนะคะสามารถเชื่อมต่อเอ่อ Apple CarPlay ได้ แล้วก็ Android Auto ได้ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็นระบบ charger ค่ะ Wireless Charger ให้ลูกค้าสำหรับวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จแบตมือถือได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นเป็นปุ่มนี้นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ แล้วมาปุ่มนี้นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับไว้พับเบาะ เป็นปุ่มแยกสำหรับเบาะแถวสอง สามารถแยกได้ซ้ายขวาค่ะ ส่วนปุ่มนี้นะคะก็คือจะเป็นปุ่ม Diff Lock ค่ะ สามารถใช้ในกรณีที่ลูกค้าติดหล่มติดโคลน ส่วนปุ่มนี้นะคะก็คือจะเป็นปุ่มไว้สำหรับใช้ในกรณีลงทางลาดชันค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัวเบาะค่ะ เบาะตรงนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังมีการ เดินด้ายตะเข็บแบบดีมากเลยค่ะ แล้วก็สามารถปรับระดับได้ แปด ทิศทางค่ะสำหรับคนที่ชอบเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาแถวสองกันบ้างนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าแถวสองก็คืออันนี้เลยค่ะ จอกลางอันนี้นะคะ จอกว้างขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อดูหนังฟังเพลงได้ดู Netflix ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ นอกจากจะมีแอร์หลังแล้ว เราก็ยังมี ยู เอส บี ที่ชาร์จแบตให้กับลูกค้า เป็นทั้ง Type A ได้แล้วก็ Type C ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปชมตัวรถสวยๆกันมาแล้ว ทีนี้เราก็มาทราบโปรโมชั่นกันดีกว่านะคะ เพราะว่า นิสสันเทอร่าคันนี้นะคะ จัดดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนิสสันเทอร่าคันนี้ พร้อมแคมเปญดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ